คุณปาวาน
ดูแลยังไงในฐานะผู้รับเลี้ยงสัตว์ค่ะ
เพิ่งมานะครับ
ก็ถ้าพูดในเรื่องของมุมมองทางการแพทย์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพสัตว์เป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะเอาสัตว์ที่อยู่ในจรจัดหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้มีเจ้าของเข้ามาย้ายเข้ามาเจอกับสัตว์ของเราที่
คืนนี้มีไลฟ์นะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่มีโรคนะครับอย่างแรกเลยง่ายๆคืออาจจะต้องมีการกักโรคก่อนนะครับ
นั่นเดี๋ยวพี่มา ฝากตรงนี้หน่อยเดี๋ยวพี่เอา
ก่อนที่จะนำมาพบกับสัตว์เลี้ยงของเรา ในขั้นตอนนะครับก็คือแน่นอนยังไงคุณหมอก็ต้องแนะนำให้พาไปตรวจโรคกับสัตวแพทย์ก่อนครับ
อะไรนะพี่จุ๋ม
การตรวจโรคกับสัตวแพทย์
เพราะว่า
สัตวแพทย์คุณหมอก็จะมีการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ แล้วก็
ไม่
สำคัญจะมีในเรื่องของโรคติดเชื้อต่างๆแล้ว
ขนาดแค่ขนาดแค่วันนั้นนางจับขึ้นรถนางยังบ่นแล้วบ่นอีก
ขึ้นอยู่กับเคส by เคสครับว่าน้องคนนั้นนะครับ ดูมีแนวโน้ม จะป่วยโรคอะไรหรือเปล่าเป็นพิเศษครับ
พามาเองเลยเหรอ
ใช้เวลานานไหมคะสำหรับการตรวจสอบก่อนจะ
เอาตายแล้วจะล่าแบ้
เอาไปรวมกับสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่อะค่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าขึ้นขึ้นอยู่กับสภาพของสัตว์
คืนนี้มีไลฟ์นะครับ
บางสัตว์บางคนไม่รู้ประวัติวัคซีนเลย อาจจะเป็นจำเป็นถ้าคุณหมอแนะนำอาจจะต้องให้วัคซีนที่ครบก่อน แล้วก็ดูก่อนว่ามีโรคอะไรแฝงด้วยแล้วก็สภาพร่างกายสัตว์ตอนนั้นมีอาการ
พี่จุ๋มแข็งแรงดีตัวแข็งแรงไม่ป่วยค่ะให้หนูว่า แม่หนูไม่ไหวแล้วหนู
ท้องเสียอาเจียน หรือว่ามีเห็บหมัดมีพยาธิไหมเพราะว่า
หนูท้องเสียอาเจียน แต่หนูไม่มีเห็บหมัด
สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถติดต่อมาที่สัตว์เลี้ยงของเราได้ครับ
โอ้ยพี่เดียวสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะเราสามารถตรวจได้ไหมคะว่าเขาได้รับวัคซีนหรือเปล่าถ้าเป็นแบบเหมือนเป็นสัตว์จรที่เรารับมาเนี้ยค่ะตรวจเจอไหมคะว่ามีวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
จะโยกประวัติมาซะละ
จริงๆจริงๆมีนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว antibody titer แต่ราคาค่อนข้างค่อนข้างสูงเลย
ใช่ค่ะคุณหมอหล่อมาก
จากจากประสบการณ์ที่หมอทำงานในคลินิกนะครับ การตรวจ antibody titer มักจะเป็นในการเคลื่อนย้ายสัตว์ระหว่างประเทศ
นั่งเลย
ตามการเคลื่อนย้ายสัตว์ก็จะมีการขอแต่ละประเทศจะมีการขอว่าภูมิคุ้มกันของสัตว์แต่ละตัวตัวนั้นๆนะครับ มีภูมิคุ้มกันถึงหรือเปล่า
อืมโอ้ขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็ถือว่าน้องแก้มบุ๋มมาถูกทางแล้วที่ดูแลสัตว์ที่รับมาแบบนี้
ใช่แล้วค่ะขอกลับมาที่คุณแก้มบุ๋มอีกนิดนึงคือปกติแล้วการที่จะรับสุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัดเข้ามาเนี่ยทุกคนจะมองว่าอุ๊ยมันคือการเอาภาระหรือรายจ่ายที่มากขึ้นตลอดเนี่ยเข้ามาในบ้านหรือเปล่า
วันนี้พี่พีทมีภารกิจนิดหน่อยนะครับ มีเรียนมั้งถ้าจำไม่ผิด
อยากทราบถึงแรงบันดาลใจค่ะว่าทำไมคุณแก้มบุ๋มถึงเลือกที่จะรับอุปการะน้องๆเหล่านั้นค่ะ
คุณปาวานบอกว่า
เราเป็นคน
ไม่อาบน้ำสักหนึ่งอาทิตย์ดีกว่าอยากมีเห็บหมัด
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงชอบอยู่กับสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆแบบเพื่อนอะไรเงี้ยจะน้อยมากแล้วเรารู้สึกว่าการที่เรามีเขาอยู่มันเป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งพอโตมามันก็เหมือนแบบซึมซับเรื่อยๆว่าแบบเราเราสงสารนะเห็นเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่าแบบอยากช่วยหรือว่าถ้าบ้านเราเต็มแล้วก็ยังแบบ
แรงมากแม่ อยากให้กินก็ได้
เอาไปฝากไว้หน้าโรงพยาบาลบอกหมอช่วยหาบ้านให้หน่อยก็ยอมจ่ายค่าฝากไว้โรงพยาบาลทำหมันตัวเมียก็เมียเดี๋ยวหนูทำหมันให้ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบบางอย่างที่เราแบบสามารถช่วยได้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าเป็นภาระไหมเป็นค่าใช้จ่ายไหมก็ตอบเลยว่า
ตัวมือนิ่งๆอ๋อพอดีหันไปคุยกับพี่จุ๋มกับแม่ขอโทษครับ
เขาต้องใช้ชีวิตในการกิน ไม่สบายก็ได้อากาศเปลี่ยนเขาก็สามารถป่วยได้ภูมิเขาสามารถตกได้สามารถเป็นโรคผิวหนังได้ทุกอย่างเป็นได้หมดหรืออาจจะไปสร้างภาระให้คนข้างบ้านก็เป็นได้อะไรเงี้ย ถ้าถามว่าเป็นภาระไหมอ่ะเขาเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในระยะยาว ไม่ใช่แค่แบบหนึ่งปีสองปีสามเดือน แต่ว่าบางตัวก็อยู่เป็นแบบเกือบยี่สิบปีก็มีอะไรเงี้ย อันนี้คือเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราเลี้ยงแล้วเราเราสามารถมีกำลังในการที่จะดูแลเขาไปตลอดชีวิตได้ไหม
เนี่ย
เราชอบคำนี้มากนะ
มุมกำลังดี
คำว่าการที่เราจะรับสัตว์ตัวหนึ่งมาเลี้ยงเนี่ยเราต้องคิดว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแค่ตอนเด็กๆเราต้องอยู่กับเขาไปอีกนานใช่ไหมคะสิบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความพร้อมในการที่จะรับเลี้ยงจัริงๆค่ะวันนี้เนี่ยเรามาที่วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกค่ะพี่เกลอยากให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าเพราะเรามีคุณหมอหล่อๆคนฟังอาจจะเคลิ้มตามไปได้ค่ะพี่เกลคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะคร บ อ่า
คุณหมอการันตีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะขอเสียงปรบมือหน่อย่ค่ะ
ค่ะ นี ข้อมูลคุณแน่นมากจริงๆค่ะ
ค่ะดิฉันมีคำถามที่พบบ่อยจากทางบ้านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าวันนี้คุณหมอเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจะมาตอบให้กับเราค่ะคำถามแรกค่ะคุณหมออาการของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์มีวิธีการสังเกตยังไงคะ
ใช่ครับ มือไม่นิ่งเพราะใจสั่น
จริงๆค่อนข้าง ดูจากแขกรับเชิญดูจากเสื้อนะครับน่าจะเอียนกับคำคำถามแบบนี้มากๆแล้วนะครับแต่แต่ก็คือยังเห็นนะครับก็ยังมีประชาชนทั่วไปเนาะที่เข้ามารับฟังนะครับในส่วนของอาการอาการโรคของพิษสุนัขบ้านะครับก็ชื่ออันดับแรกเลยชื่อของโรคก็ค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าพิษสุนัขบ้านะครับก็จะมีอาการที่เขาเรียกว่า
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ
aggressive มีอาการก้าวร้าวมีอาการดุแบบไม่มีสาเหตุวิ่งแบบไม่มีจุดหมายกัดกัดไปทั่วเลยอ๋อและอีกที่สำคัญที่สังเกตได้นะครับก็คือจะมีอาการน้ำลายไหลมีถ้าสมมุติเป็นหมาหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็จะมีอาการต่างๆที่เราสามารถ detect ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนหรือว่ากินอาหารแล้วเกิดการสำรอกกินไม่ได้เป็นต้นครับ
เบื้องหลังเวอร์
ฟังคำตอบแล้วแอบตกใจบางอาการคล้ายๆเราเหมือนกัน
จริงค่ะ
คุณน่ากลัวเกินไปค่ะ
บางทีก็ aggressive เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เริ่มแปลกๆแล้ว
ฉีดยาแล้วค่ะครบโดสไม่มีเลย
ฉีดแล้วเหมือนกันยังโชคดีอยู่ อ๋อได้ค่ะ
ค่ะหมดแล้วใช่ไหมคะคำถามมีใครจะถามคุณหมอไหมเอกเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าอื่นๆงั้นถ้าไม่มีมีไหมคะคุณหมอไหมเอกเลี้ยงสัตว์ไหมคะที่บ้าน
ขอบคุณครับ
เลี้ยงครับเลี้ยงอ่าหมอเลี้ยงแมวส่วนมากเป็นทาสแมว
อุ้ยอยากเป็นแมว
เป็นทาสแมว
ใช่ครับ ทาส
แมว
อุ้ยอยากเป็นแมว
แมวครับ
กี่ตัวคะคุณหมอคะ
ตอนนี้เลี้ยงอยู่สามตัวครับ
อืม
รับตัวที่สี่ไหมคะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ
อ่ะ
หกสิบตัวเมื่อกี้ถามบ้างอะคะ
เรารอก่อน
มีการเตะคุณหมอก่อน
ไม่ถามแต่ของคุณหมออะคะ
แม่เป็นปลาวาฬค่ะ แม่ร้องเหมียวเหมียวไม่ได้
คือประเด็นว่ามี
นั่งเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ
เอารอฟังชื่อค่ะ
กลับมาที่คุณแก้มบุ๋มอีกนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคของการค่ะ
ไม่ถาม
อะไรนะ
ไม่ไม่
อะไรนะ
รอรอชื่อ
รอชื่อชื่ออ๋อรอชื่ออยู่ขอโทษทีค่ะรอชื่อ
อ่าสองคนพูดผิดครับน้องชื่อชื่อน้องเป็ดกับน้องเห็ดครับ
เฮ้ยชื่ออะไรนะคะ
เป็ดกับเห็ดครับ อ้าวเหมือนเหมือนกันเหรอ
มีไหมคะ
อันนี้ผมผมผมไม่รู้เออกันเหรออ๋อ
ใช่ชื่อเป็ดน้อย
อ๋อ
เป็นแมวรับเลี้ยงมาเป็นแมวพิการ
อ๋อ
อ๋อ
เขามีน้องสุนัขน้องแมวน้อง
น้องแมว
แมวคุณหมอชื่อน้องเป็ดด้วยนะคะ
ชื่อน้องเป็ดกับน้องเห็บ
ครับ
เหมือนกัน
ว่าใครคะน้องเห็บ
ไม่ใช่ค่ะ
อากาศก็ร้อนๆชื้นๆเย็นๆบ้างครับ
ราคาแล้ว ด้านล่างเวทีมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีดิฉันมีอีกนะคะ
ได้ค่ะสามารถถามได้เลยทั้งคุณแก้มบุ๋มและคุณหมอวันนี้ค่ะ เรามาแชร์ลิงมุมมองของทั้งผู้เลี้ยงนะคะ แล้วก็ทางการแพทย์ด้วยค่ะ คุณแก้มบุ๋มเคยเจอ เอ่อปกติแล้วเวลาคุณแก้มบุ๋มเลี้ยงสัตว์เนี่ย เรามีการฉีดวัคซีนทุกอย่างตามกำหนดของทางการแพทย์ไหมคะ
ฉีดค่ะฉีดครบค่ะก็คือฉีดทั้งหมดก็จะมีอย่างของหนูว่าพอเลี้ยงจำนวนเยอะอย่างเงี้ยการพาไปโรงพยาบาลยากพาหมอไปที่เลยง่ายกว่า
อืมค่ะ
ก็คือพาไปที่เลี้ยงเลยแล้วก็ฉีดให้ครบก็คือพอเริ่มฉีดครบแล้วก็จะเป็นวัคซีนประจำปีแล้วก็ฉีดพิษสุนัขบ้ารวมไปเลยก็คือปีหนึ่งก็คือฉีด
พี่จุ๋มถ่ายวิเก็บวิดีโอให้ให้
ว่า แต่
เสือหน่อย
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ฉีดแค่สัตว์เลี้ยงก็จะฉีดตัวเราด้วยแล้วก็คนเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางที สัตว์อย่างแบบอย่างลิงมาโมเสสอย่างเงี้ยก็คือดุมาก
อ่าค่ะ
ก็คือจะเอาแค่เราอย่างเงี้ยบางทีก็จะไปกัดพี่เลี้ยงบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ออกกับพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็กัดแบบจริงจังด้วย
ค่ะ อ่ะอยากให้คุณแก้มบุ๋มฝากถึงคนที่กำลังอยากเลี้ยงสัตว์เอาในมุมมองของคนเลี้ยงสัตว์นะ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกทีนึงก็ได้
ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยงสัตว์เราควรที่จะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดูอะไรขั้นตอนอะไรยังไงดีฝากแนะนำหน่อยค่ะคุณแก้มบุ๋มค่ะ
จริงๆแล้วอะตอนแรกเลยที่หนูเลี้ยงอะแล้วหนูเปิดคาเฟ่อะสิ่งแรกที่คิดคืออยากให้คือบ้านหนูจะอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะอยากให้เด็กๆอะเขาเข้าไปลองศึกษาดูว่าไปเล่นกับหมาพันธุ์นี้ชอบไหมหรือว่าไปเลี้ยง
ขอบคุณหัว